เรียนท่านประธานสภา ดิฉันเบญจาแสงจันทร์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะ ท่านประธานคะภาพรวมของงบประมาณปี 65 นั้นถูกจัดสรรลดลงในขณะที่ประเทศไทยและสังคมโลกกำลังประสบปัญหาเศรษฐกิจอย่างหนักแล้วเรากำลังต้องก้าวไปสู่โลกหลังวิกฤตโควิดที่ทั้งในประเทศและทั่วโลกได้รับผลกระทบต่อทั้งระบบเศรษฐกิจภาคธุรกิจกระทบกับปากท้องของพี่น้องประชาชน และต้องไม่ลืมค่ะว่างบประมาณทุกบาททุกสตางค์ที่เป็นเงินมาจากเลือดเนื้อหยาดเหงื่อของพี่น้องประชาชนที่นำไปหล่อเลี้ยงประเทศนี้ทั้งสิ้นค่ะ ดังนั้นงบประมาณที่เหลืออยู่จึงมีความจำเป็นที่จะต้องเป็นเครื่องมือที่รัฐต้องนำไปใช้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ต้องนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนและต้องถูกนำไปใช้เพื่อฟื้นฟูคุณภาพชีวิตใช้เป็นงบประมาณสำหรับการเยียวยาชดเชยให้กับประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดค่ะ ในวาระนี้นะคะดิฉันจึงขอเสนอการจัดสรรงบประมาณแผนบูรณาการแบบใหม่เพื่อจัดระเบียบโครงสร้างงบประมาณลดความซ้ำซ้อนเพิ่มความโปร่งใสตรวจสอบได้และสามารถจัดลำดับความสำคัญโครงการต่างๆได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ ดิฉันขอสไลด์ด้วยค่ะ ท่านประธานคะเมื่อพูดถึงการกำหนดวงเงินของหน่วยงานรับงบประมาณต่างๆที่ตั้งงบประมาณค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ในปีงบประมาณ 65 นี้มีงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับสถาบันอยู่อย่างน้อยๆนะคะ 33,712 ล้านบาทค่ะซึ่งเป็นรายการตามที่แสดงชื่อโครงการที่เกี่ยวข้องในเอกสารงบประมาณนะคะยังไม่ได้รวมงบที่เกี่ยวข้องกับสถาบันที่อาจไปรวมอยู่ในหมวดหมู่ของโครงการก่อสร้างที่มีราคาต่อหน่วยต่ำกว่า10ล้านบาทหรือไม่ได้รวมงบประมาณในหมวดอื่นๆอีกค่ะ ในจำนวน 33,000 กว่าล้านที่ดิฉันได้กล่าวไปแล้วนะคะดิฉันได้แบ่งงบประมาณออกเป็น5ประเภทค่ะตามข้อมูลที่แสดงบนสไลด์ค่ะท่านประธาน คือ 1 งบพิทักษ์รักษาและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์จำนวน629ล้านบาท ยกตัวอย่างเช่นโครงการรวมใจเทิดไท้สถาบันพระมหากษัตริย์ของกรมศาสนากระทรวงวัฒนธรรม 2. งบถวายความปลอดภัยจำนวน 6,938 ล้านบาทเช่นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งภายใต้ผลผลิตการถวายความปลอดภัยด้านการบินและการบริหารจัดการด้านความมั่นคงของรัฐบาลของสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีค่ะ 3 นะคะเป็นงบส่วนราชการในพระองค์จำนวน 1,761 ล้านบาทค่ะ และ 4 งบโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและพระปณิธานเป็นงบที่เกี่ยวกับโครงการหลวงต่างๆจำนวนเงินคือ 15,203 ล้านบาทและสุดท้ายคือ 5 ค่ะงบอื่นๆเช่นงบพระราชทานเพลิงศพงบเครื่องราชอิสริยาภรณ์จำนวน 2,179 ล้านบาทค่ะ ท่านประธานคะ ขอสไลด์ลงได้ค่ะดิฉันต้องขออธิบายก่อนนะคะว่าเงินจำนวน 30,000 กว่าล้านนี้ไม่ได้เป็นปัญหาแต่อย่างใดเลยค่ะแต่ประเด็นก็คือแต่ละโครงการนะคะควรจะมีการพิจารณาอย่างรอบคอบเหมาะสมเปิดเผยโปร่งใสและตรวจสอบได้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในสถานการณ์ที่งบประมาณถูกปรับลดประชาชนทั้งประเทศต้องดำรงชีวิตอยู่อย่างยากแค้นแสนสาหัสสภาพเศรษฐกิจดิ่งเหวถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่จัดลำดับความสำคัญของงบประมาณหรือจัดงบประมาณซ้ำซ้อนการจัดสรรงบเช่นนี้จะถือเป็นการซ้ำเติมความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนค่ะ ท่านประธานคะเมื่อปีที่แล้วปีงบประมาณ 64 ดิฉันได้อภิปรายถึงงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ในส่วนที่เกี่ยวกับหน่วยรับงบที่มีการตั้งงบประมาณที่มีความซ้ำซ้อนเข้ามานะคะโดยเฉพาะโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและโครงการหลวงต่างๆที่ใช้เงินงบประมาณมากกว่า 15,000 ล้านบาทที่ปรากฏอยู่มากกว่า 50 โครงการผ่านหน่วยรับงบ 30 กรมและอีกกว่า 7,000 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกระจายอยู่ใน 7 แผนงานค่ะโดยบางโครงการนะคะเป็นโครงการที่รัฐบาลได้รับพระราชทานพระราชดำริหรือบางโครงการก็มีประชาชนถวายฎีกาเข้ามาค่ะ แต่ท่านประธานคะหลายครั้งโครงการเหล่านี้ได้รับพระราชทานพระราชดำริมาเมื่อหลายสิบปีก่อนค่ะจึงอาจจำเป็นต้องมีการศึกษาใหม่หรือไม่คะว่าพื้นที่นั้นมีการเปลี่ยนแปลงจากในอดีตมากน้อยเพียงใด ดิฉันพบว่าหน่วยงานรับงบอย่างหน่วยงานราชการบางหน่วยกลับพยายามผลักดันนะคะโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริโดยไม่ได้ทำการศึกษาถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพพื้นที่และสภาพปัญหาให้ถ่องแท้ค่ะทำให้เกิดความขัดแย้งและการต่อต้านจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะและนี่ไม่ใช่การกล่าวหานะคะแต่ดิฉันมีเอกสารหลักฐานนะคะอยู่ในมือค่ะท่านประธานจำโครงการอ่างเก็บน้ำเหมืองตะกั่วที่คณะกรรมาธิการงบประมาณเมื่อปีที่แล้วเสนอให้ตัดงบประมาณได้ใช่ไหมคะนี่เป็นเอกสารที่กรมชลประทานเร่งรีบจัดทำขึ้นเพื่อผลักดันการสร้างอ่างเก็บน้ำเหมืองตะกั่วแต่ปรากฏว่ามีข้อผิดพลาดในเอกสารบางอย่างค่ะความผิดพลาดนั้นก็คือการที่กรมชลประทานจัดทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมโครงการอ่างเก็บน้ำเหมืองตะกั่วอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดพัทลุงแต่มีการคัดลอกเอารายงานของจังหวัดเพชรบูรณ์มาเปลี่ยนชื่อเป็นจังหวัดพัทลุงค่ะแล้วลืมแก้ไขข้อมูลพื้นฐานสำคัญอย่างลักษณะทางภูมิศาสตร์และพืชเศรษฐกิจหลัก จนถูกประชาชนคนทั่วไปจับผิดได้ ถึงแม้ว่ากรมชลประทานจะอ้างว่านี่เป็นรายงานฉบับเก่าแต่จะฉบับเก่าหรือว่าจะฉบับใหม่ก็ไม่ใช่เป็นสาระสำคัญนะคะแต่สาระสำคัญมันก็คือการจัดทำรายงานที่เป็นแบบที่เป็นเท็จ ซึ่งการเอาข้อมูลเป็นเท็จมาใช้กับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่เกี่ยวเนื่องโดยตรงกับสถาบันพระมหากษัตริย์การแอบอ้างเช่นนี้เป็นการเหมาะสมแล้วหรือไม่และจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อภาพลักษณ์ของสถาบันเสื่อมเสียไปถึงพระเกียรติยศขององค์พระมหากษัตริย์หรือไม่นี่เป็นแค่หนึ่งตัวอย่างค่ะท่านประธานคะอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดาหรือโครงการห้วยสมงอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งเป็นโครงการชลประทานขนาดใหญ่ค่ะที่มีกำหนดระยะเวลาก่อสร้างตั้งแต่ปี 53 จนถึงปี 61 รวมระยะเวลาก่อสร้างตามแผน 9 ปีแต่โครงการนี้นะคะผ่านไป 11 ปีแล้วค่ะยังก่อสร้างไม่แล้วเสร็จ โครงการนี้ผ่านมติครม.มาตั้งแต่ปี 52 นะคะมีการอนุมัติให้กรมชลประทานดำเนินการใช้งบประมาณก่อสร้างภายใต้กรอบวงเงิน 9,000 กว่าล้านบาทค่ะ เริ่มตั้งงบประมาณตั้งแต่ปี 53 แต่ก็เลื่อนปีที่จะแล้วเสร็จมาเรื่อยๆตอนปีงบประมาณ 63 ท่านก็ชี้แจงว่าจะแล้วเสร็จปี 64 พอมาปีงบประมาณ 64 หน่วยงานก็ชี้แจงว่าจะแล้วเสร็จปี 65 ปัจจุบันงบประมาณ 65 แล้วค่ะท่านก็ระบุว่าจะแล้วเสร็จในปี 66 สรุปแล้วโครงการนี้ติดปัญหาที่ตรงไหนทำไมถึงไม่สามารถก่อสร้างให้แล้วเสร็จได้คะ ท่านประธานคะเมื่อดิฉันเข้าไปดูในรายละเอียดของตัวโครงการก็พบว่าโครงการห้วยสมงเป็นโครงการที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้พระราชทานพระราชดำริแนวทางการแก้ปัญหาบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนให้กับกรมชลประทานนำไปดำเนินการไว้ตั้งแต่ปี 2521 ค่ะหรือเมื่อ 40 กว่าปีก่อนนะคะจึงเกิดความเป็นกังวลว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้โครงการห้วยสมงยังตอบโจทย์คนในพื้นที่อยู่หรือไม่ในเมื่อสภาพพื้นที่ปริมาณน้ำฝนและการใช้ประโยชน์จากที่ดินของพี่น้องประชาชนก็ได้เปลี่ยนแปลงไปมากแล้วค่ะ ท่านประธานคะโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริควรจะต้องรับฟังความคิดเห็นจากชุมชนอย่างแท้จริงค่ะเพื่อแสดงให้เห็นว่าโครงการเหล่านี้โปร่งใสและเป็นธรรมและเพื่อไม่ให้หน่วยงานต่างๆนำไปใช้แอบอ้างดำเนินโครงการซึ่งอาจจะส่งผลกระทบกับภาพลักษณ์ต่อสถาบันได้ค่ะ ดังนั้นนะคะสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.ที่มีหน้าที่ดูแลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริอยู่แล้วจึงควรเข้ามาตรวจสอบโครงการเหล่านี้ค่ะหากพบว่าตัวโครงการมีปัญหา ทั้งจากเหตุความไม่โปร่งใส ความล่าช้า หรือจากการที่สภาพความต้องการของพื้นที่ได้เปลี่ยนไปแล้วจากเดิมนะคะกปร.เองก็ควรจะพิจารณาให้มีการเพิกถอนสถานะโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อเป็นการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายให้สะท้อนกับความต้องการของพี่น้องประชาชนและสมเหตุสมผลเหมาะสมกับสภาวะการปัจจุบันด้วยค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะยังมีโครงการที่ใช้ชื่อเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ดูเหมือนจะไม่ใช่พันธกิจของหน่วยงานเจ้าภาพอย่างเช่นกองทัพอากาศขอจัดสรรงบประมาณโครงการอนุรักษ์พันธุ์พืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีหรือกองทัพเรือที่ขอจัดสรรโครงการอนุรักษ์แนวปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลในพระราชดำริสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญา หรือแม้แต่กองบัญชาการ กองทัพไทยที่ขอจัดสรรงบประมาณโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นน้ำตามแนวพระราชดำริเข้ามานี่แสดงให้เห็นถึงการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายภายใต้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ที่ไม่สมเหตุสมผล ในการจัดทำงบประมาณไม่ตรงกับพันธกิจและภารกิจหลักของหน่วยงานเลยค่ะและมันไม่ตอบโจทย์ต่อความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเลย ท่านประธานคะ ด้วยเหตุที่ดิฉันได้กล่าวมาทั้งหมดนี้ดิฉันจึงเห็นว่ามีความจำเป็นค่ะที่จะต้องตั้งแผนบูรณาการใหม่แยกเป็นแผนบูรณาการโครงการที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะ โดยให้สำนักงานกปร.เป็นแม่งานในการดูแลและจัดลำดับความสำคัญของโครงการที่ใช้ชื่อว่าโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและโครงการหลวงทั้งหมด โดยสาเหตุที่ต้องทำให้อยู่ในรูปแบบแผนบูรณาการนั้นดิฉันมีข้อเสนออยู่3ประการค่ะ1นะคะเพื่อที่จะลดความซ้ำซ้อนของการดำเนินงานค่ะโดยคำนึงถึงความจำเป็นและภารกิจของหน่วยงานรับงบประมาณคำนึงถึงความต้องการในพื้นที่และแผนพัฒนาพื้นที่ด้วยเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพคุ้มค่าในการใช้จ่ายงบประมาณไม่ปล่อยให้หลายหน่วยงานเข้ามารุมทำแค่เพียงโครงการใดโครงการหนึ่งที่อาจจะไม่ใช่พันธกิจและภารกิจหลักของหน่วยงานนั้นๆค่ะ ประการที่2นะคะเพื่อให้สำนักงานกปร.สามารถจัดลำดับความสำคัญและความเร่งด่วนของแต่ละโครงการได้ค่ะและเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการจัดทำงบประมาณให้ครอบคลุมควบคู่ไปกับการพิจารณาทบทวนเพื่อชะลอปรับลดหรือยกเลิกการดำเนินโครงการที่มีความสำคัญในระดับต่ำหรือหมดความจำเป็นไปแล้วโดยทั้งหมดนี้จะเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนทั้งนั้นค่ะ และประการที่3นะคะก็คือเพื่อให้เกิดความสะดวกต่อสภาผู้แทนราษฎรในการที่จะตรวจสอบโครงการต่างๆที่ใช้ชื่อเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ให้กลุ่มบุคคลแอบอ้างนำเอาสถาบันมาใช้เป็นข้ออ้างในการขอจัดสรรและเป็นเกราะกำบังเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบซึ่งจะส่งผลให้เสื่อมเสียต่อพระเกียรติยศของพระองค์ค่ะ ท่านประธานคะการรวมงบประมาณเข้าด้วยกันเป็นแผนบูรณาการนั้นนะคะจะทำให้การใช้งบประมาณเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นรวมไปถึงทำให้พี่น้องประชาชนที่เป็นเจ้าของเงินงบประมาณสามารถตรวจสอบการใช้งบประมาณที่เกี่ยวข้องกับสถาบันได้อย่างถูกต้องและไม่ทำให้เกิดข่าวลือผิดๆที่อาจทำให้พระเกียรติยศของพระองค์และพระบรมวงศานุวงศ์ได้รับความเสียหายด้วยค่ะ ท่านประธานคะหัวข้อสุดท้ายที่ดิฉันจะขออภิปรายในวาระนี้คืองบเทิดพระเกียรติและงบจัดงานหรืองบจัดนิทรรศการในวันสำคัญต่างๆอย่างเช่นวันเฉลิมพระชนมพรรษาค่ะที่เป็นงบที่กระจายแยกย่อยโครงการและกิจกรรมอยู่ตามรายกระทรวงรายกรมกองต่างๆเป็นการกระจายงบประมาณอย่างเหวี่ยงแหค่ะเป็นเบี้ยหัวแตก1ล้านบ้าง5ล้านบ้างท่านประธานคะปัญหาของเรื่องนี้คือการที่งบถูกหว่านอย่างกระจัดกระจายจนเกินไปค่ะตั้งแต่ปี 54 จนมาถึงปี 63 นะคะเราพบว่าการจัดทำโครงการซุ้มเฉลิมพระเกียรติมี 7,000 กว่าโครงการค่ะกระจายอยู่ 3,600 กว่าหน่วยงานใช้งบประมาณกว่าเกือบ 2,000 ล้านบาทค่ะและมันก่อให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตั้งคำถามในหมู่พี่น้องประชาชนเป็นวงกว้างอีกด้วยนะคะดิฉันจึงขอเสนออย่างนี้ค่ะเราควรที่จะรวมงบประมาณพวกนี้เป็นก้อนเดียวกันค่ะแล้วมอบหมายภารกิจให้หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งมีเป็นเจ้าภาพหลักให้ชัดเจนไปเลยอาจจะเป็นกระทรวงวัฒนธรรมค่ะโดยให้หน่วยงานเจ้าภาพหลักจัดบูรณาการงบประมาณทั้งก้อนไปจัดงานให้สมพระเกียรติค่ะแล้วก็ใช้งบประมาณสำหรับจัดงานออกร้านหรืองานจัดงานศิลปะร่วมสมัยรณรงค์ส่งเสริมให้เกิดการท่องเที่ยวผ่านการถ่ายทอดคุณค่าทางวัฒนธรรมของชาติโดยสื่อสารออกมาในรูปแบบของศิลปะวัฒนธรรมเผยแพร่ออกไปทั่วโลกค่ะเพื่อดึงดูดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยแล้วนอกจากนั้นนะคะนอกจากจะเป็นการเฉลิมพระเกียรติแล้วนะคะท่านประธานยังเป็นการช่วยเพิ่มมูลค่าช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศอีกทางหนึ่งด้วยค่ะและมันสมเหตุสมผลมากกว่าที่แต่ละหน่วยงานจะนำงบประมาณไปจัดทำซุ้มเฉลิมพระเกียรติตั้งตามสี่แยกหรือสะพานลอยซึ่งอาจจะไม่ก่อให้เกิดประโยชน์และสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจแต่อย่างใดค่ะ ดิฉันยังขอย้ำตรงนี้ค่ะงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์หน่วยงานรับงบต้องทำให้โปร่งใสตรวจสอบได้เพื่อป้องกันผู้ที่แอบอ้างชื่อสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วเอางบประมาณส่วนนี้ไปใช้เพื่อประโยชน์ของตนเองและเพื่อให้การจัดสรรงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับสถาบันมีความเหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจในภาวะที่ประเทศและประชาชนเผชิญกับภาวะอ่อนไหวยากลำบากเช่นนี้การจัดสรรงบต้องยึดหลักประสิทธิภาพเมื่อประชาชนมองมาก็จะเห็นว่า สถาบันพระมหากษัตริย์ทรงร่วมทุกข์ร่วมสุขกับประชาชนค่ะและในปีงบประมาณที่ผ่านมานะคะในการพิจารณาในชั้นกรรมาธิการการพิจารณาโครงการที่มีชื่อโครงการที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์กลับถูกละเลยค่ะและไม่ได้รับการตรวจสอบจากชั้นกรรมาธิการหลายครั้งถูกปล่อยผ่านโดยไม่ดูในรายละเอียดดังนั้นเพื่อเป็นการรักษาพระเกียรติของพระองค์งบประมาณที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ควรต้องทำให้ถูกต้องค่ะเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบแบบปกติเปิดเผยข้อมูลเหมือนที่หน่วยงานรับงบปกติทำกันและดิฉันขอฝากถึงหน่วยงานรับงบประมาณทุกหน่วยที่เข้ามาชี้แจงงบในวาระ2ค่ะว่าขออย่าให้ท่านนำเอาสถาบันพระมหากษัตริย์มาเป็นเกราะกำบังเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการตรวจสอบจากสภาดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าในปีงบประมาณนี้หน่วยรับงบอย่างส่วนราชการในพระองค์จะส่งตัวแทนมาร่วมชี้แจงงบประมาณต่อกรรมาธิการในการพิจารณางบประมาณเพื่อให้เป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนพิจารณางบประมาณค่ะดิฉันท้ายนี้ดิฉันยืนยันว่าข้อเสนอและข้อคิดเห็นที่ดิฉันและพรรคก้าวไกลเสนอไม่ได้เกินเลยไปกว่าขอบเขตอำนาจหน้าที่ของนิติบัญญัติที่ต้องตรวจสอบการทำงานของฝ่ายบริหารตามระบอบประชาธิปไตยแต่อย่างใดนะคะในทางตรงกันข้ามสิ่งที่ดิฉันเสนอกลับเป็นข้อเสนอที่ทำให้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขดำรงอยู่อย่างมั่นคงสถาพรในรัฐสมัยใหม่โดยไม่ถูกนำมาใช้แอบอ้างให้เสื่อมเสียพระเกียรติมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะขอบคุณค่ะท่านประธานค่ะ